ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับช่อง Happy เกษตรวันหยุดครับวันนี้เราเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวไร่นะครับผมที่เราเปลี่ยนจากมันสำปะหลังนะครับ โดยที่ว่ามาปลูกป่านะครับผมเราจะมีการปลูกที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยที่ว่าเราเปลี่ยนจากแปลงเนี่ยครับ เราจะเอามาปลูก ในวันที่ 12 13 14 สิงหาคม 2566 นะครับผมได้ฤกษ์งามยามดีจากที่วันแม่แห่งชาตินะครับผม ตรงนี้เราก็ปลูกต้นไม้เนี่ยอยู่ประมาณสัก 10 กว่าชนิดนะครับผมประมาณ 12 ชนิดนะครับด้วยกัน นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว กระถินเทพานะครับผม สักทองนะครับผม มีตะเคียนพยุงนะครับผม แล้วก็หลากหลาย หลายๆชนิดนะครับผมโดยที่ว่าระยะห่างของเราที่เราปลูกนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 3x3 เมตรนะครับผมร่องกลางเนี่ยสำคัญมากเลยครับก็คือ เราระยะ เราจะเว้นห่างเนี่ยประมาณอยู่3 เมตรนะครับ แต่ระยะแถวนะครับคือจะปลูกเท่าไหร่ก็ได้แต่ตอนนี้คือเราวัดก็คือวัดเป็น3 เมตรนะครับผมแต่เราจะเอาอย่างอื่นแซมในร่องมันได้เลยนะครับผมแซมอะไรเป็นตามร่องก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น3 เมตรเสมอไป แต่ระยะห่างของร่องนะครับควรจะต้องเป็น3 เมตรทำไมต้องเป็น3 เมตร ด้วยความที่ถ้าเกิดว่า คนที่ทำงานประจำไม่ได้ มีเวลามาตัดหญ้าไม่มีเวลามาถางเนี่ยผมแนะนำว่า เว้นระยะไว้3 เมตรเพราะว่าช่วงแรกๆ 1-2 ปีแรกอะครับ ต้นไม้เรายังไม่ได้ใหญ่มาก เราก็จะใช้วิธีใช้รถไถเลยเราเห็นจากตามล้อนี่ไหมครับ ตามล้อเนี่ยก็คือเราสามารถไถ ตามร่องได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าหลังจาก2 ปีขึ้นไปรากเยอะ ไม่ ควรที่จะ มา ไถและเราจะทำยังไงเราก็ใช้รถที่เป็นรถไถ ติดหญ้า ติดเครื่องตัดหญ้านะครับ มาตัดหญ้าเลย ก็จะง่ายนะครับผมจะง่ายกับคนที่ พ่อแม่หรือว่า คนที่อยู่บ้านที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วก็คือจะง่ายคือวิ่งรถไถรอบ2รอบเงี้ยครับหญ้ามันก็จะน้อยลงแล้วก็ตามโคนต้นเงี้ยครับเราก็ค่อยมาถางหญ้าเอานะครับผม ต้นนี้จะเป็นต้นประดู่นะครับผม ก็เราได้ต้นไม้มาจากทั้งหมด2แหล่งด้วยกันนะครับ ก็คือได้มาจากกรมป่าไม้นะครับผมศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ลานสักนะครับผมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เราได้ต้นไม้มาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเราไปซื้อเพิ่มก็คือต้นแดง ประดู่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกฐินเทพานะครับผมเป็นต้นไม้ที่เราไม่ได้มานะครับ เราก็เอามา ปลูกเพิ่มนะครับผมตรงนี้ ก็ต้นไม้ก็จะมีหลากหลายมากขึ้น อันนี้จะเป็นประดู่ป่านะครับ การปลูกตรงนี้ก็คือผมเชื่อว่าด้วยความที่ ปลูกในวันที่ 12 สิงหา 12 สิงหา 66 เนี่ยก็คือจริงๆเรา ถือฤกษ์งามยามดีในวันแม่นะครับ แต่จริงๆก็คือ มันเป็นวันหยุดของเราด้วยแหละครับ เรามีเวลาที่มาดูตรงนี้ก็คือฝนยังไม่ตก เราจะเห็นว่าทุกต้นนะครับ เราจะมีการเทในส่วนของน้ำนะครับผมให้เทให้น้ำหน่อยนึงนะครับ เพื่อว่าจะทำให้มันอยู่รอดมากยิ่งขึ้นนะครับผม ตรงนี้ นะครับ ในการปลูกนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย <coughs> แนะนำว่าควรจะ วัดนะครับ เป็น วัดระยะร่องนะครับ คือมันจะง่ายในการบริหารจัดการนะครับของต้นไม้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราปลูกสเปะสปะ พอเวลาเราจะตัดหญ้าเราจะถางหญ้าอะไรอย่างเงี้ย จะค่อนข้างยาก ก็เป็นคนหนึ่งครับที่เป็น คนที่ชอบในส่วนของการที่มาทำให้ มัน มีในส่วนของการบริหารจัดการง่าย ๆนะครับผมมีร่องชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือปลูกตอนแรกๆเนี่ยที่เราปลูกนะครับ เราใช้ในส่วนของ ไม้นะครับ ปักร่องวัดเชือกปักร่องนะครับ แล้วเรามาปลูกนะครับ อันนี้จะเป็นต้นตะเคียนนะครับ โซนของ ที่เราปลูกตรงเนี้ย ต้องบอกว่ามันมีหลายโซนนะครับ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นในส่วนของน้ำไหลลงมา แล้วก็ใช้ในส่วนของตะเคียนเป็นหลักเพราะมันเป็นที่ชุ่มนะครับ ถัดลงไปก็จะเป็นพวกประดู่ป่า แล้วก็ข้างบนสุดก็จะเป็นกระทู้กระถินเทพานะครับ ตรงนี้การปลูกเนี่ยก็คือจริงๆมันก็เป็นแถวเป็นแนวนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเราได้ในส่วนของการปักไม้ เอาไม้มาปักนะครับ ปักแล้วก็คือเป็นระยะนะครับ ตรงนี้ ตามร่องเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็คือจะดูเป็นระเบียบนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นตามร่องที่เป็นร่องปลูกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองอีกมุมหนึ่งมุมทะแยง เราก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นร่อง มันก็จะดูเป็นสวยงามดีนะครับ ตรงนี้ แล้วที่บ้านเรานะครับก็คือเลี้ยงหมาไว้ด้วยนะครับ ก็คือหมาก็จะตามมาเราตลอดนะครับผม ตรงนี้ที่เราปลูกตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก 700-800 ต้นนะครับผม ปลูก 3x3 เมตร 700-800 ต้นนะครับผม ก็จะมีบางช่วงที่แบบเราปลูกถี่ๆก็มีนะครับผม ตรงนี้ โอเคก็หวังว่าในอนาคตนะครับ เรามีสวนป่าและ ก็จะมีความร่มรื่นนะครับ มีบรรยากาศที่ร่มรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่บ้านนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือลด พืชเชิงเดี่ยวนะครับ พวกมันพวกอ้อยลงบ้างนะครับผม ก็เป็นตัวที่ให้รายได้ พอสมควรเหมือนกันครับ ในส่วนของ อ้อย ข้าวโพดมันครับ แต่ด้วยความที่เรามีแรงหรือว่าเราอยู่ที่บ้านเนี่ย เราทำงานประจำเนาะเพราะเมื่อทำงานประจำเงี้ยเราก็จะส่วนใหญ่เราก็จะบริหารจัดการที่แบบว่า ทำยังไงให้มันลดพื้นที่ แต่ก็คือในอนาคตเราได้นะครับ ปีนี้จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเนาะ ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ทำในส่วนของพวกไม้ป่านะครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็ เอามาปลูกยางพาราบ้างนะครับ เปลี่ยนจากไร่มันปลูกยางพาราบ้างนะครับผม ตรงนี้ก็ ผมไม่แน่ใจว่าต้นนี้จะเป็นต้นเต็งหรือต้นรังนะครับผม ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เราสังเกตนะครับ ที่บ้านเนี่ยก็คือ ถ้าปลูก เต็งรัง หรือ เป็นพวกสักนะครับ เราจะปลูกเป็นแถวไปเลยแต่ละชนิด เพราะว่าถ้าเกิดว่าต้นไม้มันโต แล้วเราต้องการ ตัดสางเงี้ยก็ตัดสาง ง่ายครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าต้นไหนสวยเงี้ยเราก็เก็บไว้ต้นไหนไม่สวยเราก็เอาไป ตัดออกนะครับผมแล้วก็หาพืชอย่างอื่นมาแซมต้นไม้มันก็จะใหญ่มากขึ้นนะครับ เราจะไม่ได้ปลูกสลับ แต่ละชนิดกันนะครับผมตรงนี้เราก็ปลูกเป็นชนิดเดียวกันนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเวลาซ่อมนะครับ มันจะซ่อมง่าย แต่ผมต้องบอกว่า เราก็ไม่ใช่ปลูกแบบ โซนซากก็ซากไปเลยไม่ใช่ครับ ซากพยุงยางนาตะเคียนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือร่องเว้นร่องนะครับผม ตรงนี้ ก็จะมีโครงการอีกอันนึงนะครับ ช่วงวันหยุดหน้าเราจะเอาในส่วนของกล้วยนะ มาแซมตรงกลาง ระหว่างร่องก็คือจาก3เมตรก็เหลือ1.50 เมตร ก็แซมกล้วยไปอย่างน้อยก็คือเราก็ได้กล้วย แม่ค้ามาเห็นกล้วยอย่างนั้นก็อาจจะขายได้นะครับเพราะคือกล้วยช่วงหน้าแล้งก็ราคาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะครับผม ที่เราปลูกต้นไม้เนาะจริงๆคือ ผมพาลูกๆแล้วก็พ่อแม่นะครับ ก็คือจะเป็น เป็นพ่อตาแม่ยายนั่นแหละครับ ก็คือ มาปลูกนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ก็คือหวังว่าตรงนี้ในอนาคต จะเป็นที่ร่มรื่นนะครับผมแล้วก็เป็นที่เราเนี่ยไปเก็บเห็ดหรือว่ามีของป่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็แบ่งที่ส่วนหนึ่งนะครับ มาทำปลูกป่าไว้บ้างนะครับผมส่วนหนึ่งก็ทำไร่นะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับก็ ฝากด้วยนะครับผมฝากอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง Happy เกษตรวันหยุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นโซนป่าของเราเนี่ย จะมีพัฒนาการยังไงนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย